ครับสำหรับกรุงศรีเนี่ยเราจะเน้นสองด้านนะครับ ด้านแรกก็คือด้านลูกค้า เราจะเน้นในการปล่อยสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนให้กับลูกค้าของเรา แล้วก็นอกจากปล่อยสินเชื่อใหม่ในในการดำเนินธุรกิจเพื่อความยั่งยืนแล้วเนี่ยเราก็ช่วยลูกค้าในการ transition ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยไปสู่ความยั่งยืนด้วย เราก็จะมีการปล่อยสินเชื่อเรื่องของ financing transition ให้ลูกค้าด้วยครับสำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี เนี่ยเราก็ได้มีการออก Product Program ใหม่ๆนะครับให้กับ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนผ่านการดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยไปสู่ความยั่งยืนด้วยการมี Product ที่เราออกให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีดอกเบี้ยที่ต่ำ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ปี ยาวถึง สิบ ปีนะครับส่วนวงเงินเนี่ยเราก็ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็คาดหวังไว้ว่าจะช่วยทำให้ลูกค้าในระดับ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาสามารถดำเนินธุรกิจไปสู่ความยั่งยืนได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ส่วนด้านที่สองเนี่ยเป็นด้านของกรุงศรีตัวของเราเองนะครับ คือเราช่วยคู่ค้าเราและในส่วนของตัวเราเองเนี่ยกรุงศรีเนี่ยก็มีการวางเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องลดคาร์บอนไดออกไซด์จากการปล่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็มีงานการทำงานด้วยการที่หาวางแผนและแนวทางในการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากการดำเนินธุรกิจของกรุงศรีหลักแรกๆเลยก็คือในเรื่องของ Energy เพราะว่าองค์กรเราเนี่ยใช้ Energy ในการดำเนินธุรกิจเยอะ เราก็พยายามจะเปลี่ยนมาเป็น renewable energy แล้วต่อต่อไปเราก็จะมีการทำควบคู่กับในเรื่องของการทำ recycle ให้พนักงานของกรุงศรีทุกๆคนเนี่ยมีจิตสำนึกในการ recycle ขยะนะครับ แล้วก็ดำเนินงานในการที่จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ low carbon แล้วไปสู่เป้าหมายในปี สองพันสามสิบ ครับก็สำหรับกรุงศรีเองเนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็ประชาชนทุกๆคนนะครับ มาในงาน เอส เอ็กซ์ Sustainability ในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นมหกรรมทางด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับ พวกเราที่มากันเนี่ยจะได้รับความรู้รวมถึง โรดแมป ในการที่จะไปสู่ความยั่งยืนของแต่ละธุรกิจ ไม่ว่าภาคธนาคาร ภาคธุรกิจ ภาคประชาชนทั่วไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าความยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งนะครับ เป็นของเราทุกๆคนที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยอยู่รอดได้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ทางเลือก ผมก็คิดว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยมาในมหกรรมครั้งนี้นะฮะ เป็น เป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วก็เป็นความรู้ เป็นความก้าวหน้าที่พวกเราจะเห็นว่าเออพวกเราร่วมมือกันขับเคลื่อนความยั่งยืนในระดับประเทศในระดับโลกกันได้ยังไงนะครับ